สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่หกกุมภาพันธ์นะครับตามเวลาประเทศไทยหกโมงเช้าเราเริ่มต้นกันที่ด่วนยุโรปส่งสัญญาณแบ็กซ้ายคนใหม่ทีมชาติไทยในยุคอิชิอิ ถือว่าเป็นข่าวดีนะฮะสืบทอดตำแหน่งของธีราทร สโมสรโอบีโอนิเซ่นะครับทีมชั้นนำในลีกสูงสุดของเดนมาร์กได้ขึ้นภาพโพสต์ต้อนรับนิโคลัสมิเกลสันวิงแบ็กตัวเก่งของทีมที่เพิ่งเสร็จสิ้นภารกิจกับทีมชาติไทยในการแข่งขันเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศกาตาร์ เข้าสู่แคมป์เก็บตัวปรีซีซั่นที่ประเทศสเปนก่อนที่จะมีคิวอุ่นเครื่องกับทีมชั้นนำในศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกาในวันที่เก้ากุมภาพันธ์นี้ หลังจากโพสต์ดังกล่าวได้เปิดเผยแพร่ออกไปแล้วนะครับแฟนๆของ โอ บี โอเนเซ่ ต่างก็เข้ามาแสดงความเห็นต้อนรับนิโคลัสมิเคลสันกลับสู่ทีมพร้อมกับระบุนะครับว่าแบ็กซ้ายตัวจริงกลับมาแล้วบางคนยังบอกอีกนะครับว่าไม่เข้าใจว่าทำไมไทยถึงเอาเขาไปเล่นในตำแหน่งแบ็กขวานะฮะ โดยแฟนยุโรปของ โอ บี โอเนเซ่ ต่างสัญญาณถึงทีมชาติไทย ว่านิโคลัสมิเคลสันคือผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมทางฝั่งซ้ายนะ โดยความเห็นจากแฟนบอล โอ บี โอเนเซ่ มีดังนี้นะครับ คอมเมนต์ที่หนึ่งขอต้อนรับนิโคลัสมิเคลสันแบ็กซ้ายตัวจริงกลับมาแล้ว คอมเมนต์ต่อไปไม่ว่าจะยังไงหรือว่าทำไมทำไมถึงเอาเขาไปเล่นในตำแหน่งแบ็คขวา โดยคนนี้พูดถึงตำแหน่งการเล่นให้กับทีมชาติไทยในศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศกาตาร์นะครับซึ่งไปเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาที่จริงตำแหน่งของเขาคือแบ็คซ้ายในสโมสร โอ บี โอเนเซ่ คอมเมนต์ที่สาม เขาคือตัวเลือกที่ดีที่สุดของเราในฐานะแบ็คซ้ายนะ คอมเมนต์ที่สี่เขาคือแบ็คซ้ายที่ดีที่สุดเขาคือผู้เล่นคนสำคัญของทีมของเราและคอมเมนต์สุดท้าย เขาคือแบ็คซ้ายนะทำไมจับเขาไปเล่นแบ็คขวากันนะงงจริงๆนี่คือคอมเมนต์บางส่วนนะครับของอ่า แฟนบอล โอ บี โอเนเซ่ นะฮะซึ่งสโมสร โอ บี โอเนเซ่ ภายใต้การนำทัพของโซเรนส์โคบุกส์นะครับมักจะส่งนิโคลัสมิโคลสันเนี่ยวิงแบ็คพลังม้าทีมชาติไทยของเราประจำการทางฝั่งซ้ายอยู่ตลอดนะครับโดยเฉพาะแมตช์ที่พบกับทางด้านของ อี จี เอส อาอุส โดยนิโคลัสมิโคลสันก็ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทางริมเส้นทางฝั่งซ้ายโดยเขาถือดึงศักยภาพออกมาอย่างสุดและทำประตูแรกในอาชีพลูกหนังได้สำเร็จพร้อมกับคว้ารางวัล เอ็ม วี พี ในเกมเกมนั้นด้วยหรือรางวัล Man of the Match นะครับแต่นี่นิโคลัสมิเคลสันก็มีอีกหนึ่งจุดเด่นของเขาก็คือการเป็นนักเตะที่ถนัดทั้งสองเท้าครอสบอลได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยล่ะครับรวมถึงจังหวะการยิงไกลอีกด้วยที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมหลังจากนี้ก็ต้องดูว่าอิชิอิจะตัดสินใจอย่างไรกับตำแหน่งนี้ยังไงนะฮะ ซึ่งตำแหน่งแบ็กซ้ายนอกจากนักเตะ จะมีศักยภาพสูงแล้วก็ยังมี นักเตะที่เป็นกัปตันทีมอย่างธีราทรบุญมาทันเล่นเป็นแบ็กซ้ายด้วยซึ่งเป็นตำแหน่งที่หายากมากๆในวงการฟุตบอลไทยในตอนนี้นะครับ ก็บทสรุปไปเล่นทางขวาเนี่ยเพราะไปทับตำแหน่งของธีราทรนะครับซึ่งแน่นอนถ้าหากธีราทร ไม่อยู่หรือว่าอะไรเนี่ย ทางด้านของนิโคลัสมิโคสันก็โยกไปเล่นได้นะครับทางด้านซ้ายเพราะเป็นตำแหน่งของเขาถนัดนะครับฉะนั้นตรงนี้มีโอกาสนะครับถ้าบางนัด เราขยับธีราทรไปเล่นกลางมิโคสันอาจมาเล่นซ้ายนะครับอันนี้แล้วแต่อยู่แท็กติกแต่ถ้าหากให้นิโคลัสมิโคสันมาเล่น ซ้ายแทนธีราทรเลยมันก็เสียดายนะครับเพราะธีราทรก็มีประสิทธิภาพทางด้านซ้ายในการเปิดบอลโค้งๆให้แนวรุกทีมชาติไทยเข้าทำประตูนะครับ ก็อันนี้เป็นเรื่องที่ปวดหัวเรื่องหนึ่งของมาซาดะอิชิอินะครับแต่นิโคลัสมิโคสันไปเล่นทางขวาก็เล่นดีนะครับไม่แพ้ทางซ้ายเลยนะครับแล้วแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับในกรณีนี้ เรามาต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยสะเทือนญี่ปุ่นนะครับศึกไทยดาร์บี้แมตช์มาเร็วกว่าที่คิดสุภโชคปะทะเอกนิษฐ์ครั้งแรกบนเวทีญี่ปุ่น แมตช์ที่แฟนๆช้างศึกรอคอยนะฮะ ศึกไทยดาร์บี้แมตช์บนเวทีเจลีกญี่ปุ่นมาเร็วกว่าที่คิดนะครับท่านผู้ชมโดยสองแนวรุกทีมชาติไทยต้องเผชิญหน้ากัน ครั้งแรกบนเวทีญี่ปุ่นในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ เช็คคุงนะฮะสุภโชคสารชาติเตรียมดนเดือดกับเจ้าหนังสือหรือว่าเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญา โดยสโมสรคอนโซเดเลซัปโปโรนะครับจะเปิดซัปโปโรโดมรับการมาเยือนของสโมสรอุระวะเรดไดมอนด์ทัพปีศาจแดงแห่งเอเชีย โดยซูเปอร์บิ๊กแมตช์นะครับดาร์บี้แมตช์ไทยปะทะกันเองนะครับนักเตะไทยทั้งสองคน จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบ มีนาคมนี้ตามเวลาประเทศไทย สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า นาฬิกา ก็เป็นแมตช์แรกที่เจอกันนะฮะส่วนแฟนๆทัพช้างศึกนะครับเชียร์ทีมใครคว้าชัยชนะนะครับ สำหรับเช็คคุงก็ คอนโซเลซัปโปโรนะฮะส่วนเจ้าหนังสือ น้องบุ๊กนะครับอุระวะเรดไดมอนด์นะครับ เรามาต่อกันที่ข่าวนี้กันเลยนะฮะสะเทือนถึงอิชิอิคัดบอลโลก ถือว่าเป็นข่าวเรียกได้ว่าข่าวเศร้านะฮะสุพนัทเหมือนตาพลาดช่วยทีมชาติไทยดวลเกาหลีใต้ สะเทือนอิชิอิเลยนะฮะอิชิอิสอพลาดใช้สุพนัทเหมือนตาเกมดวลกับทีมชาติเกาหลีใต้ โอลิมปิกเปรียบเสมือนฟุตบอลโลกโดยความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่และทัพช้างศึก ทีมชุด ยู ยี่สิบสาม ปีนะฮะของโค้ชอิสระศรีทโร โดยมีโปรแกรมในเดือนมีนาคมนะครับโดยทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยภายใต้การนำทัพของหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นมาซาทาดะอิจิอิเตรียมประเดิมสนามนัดแรกของเจ้าตัวในการแข่งขันฟุตบอลโลกโซนเอเชียนะครับ โดยมีคิวพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ถึงสองแมตช์นะครับโดยแมตช์แรกเนี่ยไปเยือนนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมที่สนามโซลเวิลด์คัพสเตเดียมประเทศเกาหลีใต้และกลับมาเล่นกันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ ที่ประเทศไทยของเราในวันที่ยี่สิบหกมีนาคม รายงานล่าสุดนะครับว่าทีมชาติไทยชุดใหญ่ของมาซาทาดะอิชิอิสอบพลาดได้ตัวสุพนัทเหมือนตาแนวรุกตัวเก่งในวัยยี่สิบเอ็ดปีจากสโมสร โอ เอส ลูเวนลีกสูงสุดของเบลเยียมมาร่วมทีม โดยสุพนัทเหมือนตากำลังจะถูกดึงไปร่วมทีมชุด ยู ยี่สิบสาม ปีลงรับแข่งกับทีมชาติซาอุดิอาระเบียชุด ยู ยี่สิบสาม ปีทีมแข่งจากตะวันออกกลางซึ่ง จะมีขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมพอดิบพอดี โดยเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อลุยศึกใหญ่ในศึก ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ระหว่างวันที่ สิบห้า เมษายนถึงวันที่ สาม พฤษภาคม โดยโค้ชอิสระศรีทโรนะครับหัวหน้าโค้ชทัพช้างศึกชุด ยู ยี่สิบสาม ปีต้องการตัวสุพนัทเหมือนตาเป็นอย่างมากโดยมองว่าโอลิมปิกเกมเปรียบเสมือนฟุตบอลโลกซึ่งสุพนัทเหมือนตาก็คือความหวังของทีมในการชิงตั๋วไปลุยโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ รอบสุดท้ายครั้งประวัติศาสตร์ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสแฟนๆช้างศึกคิดว่าสุพนัทเหมือนตาควรที่จะเล่นให้กับทีมชาติไทยชุดไหนดีล่ะครับชุดใหญ่หรือชุด ยู ยี่สิบสาม ปีต่างก็มีความสำคัญอย่างมากทั้งสองชุดนะครับโอ้ ก็เป็นเรื่องปวดหัว นะครับภายในทัพช้างศึกนะจ๊ะ เรามาปิดท้ายกันที่ข่าวใหญ่ที่เวียดนามนะครับสุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทยตอกกลับประเด็นร้อนฮานอย เอฟ ซี ต้องการตัว หลังจากข่าวใหญ่ที่เวียดนามล่าสุดได้ตีออกมาว่าทีมสโมสรฮานอย เอฟ ซี ต้องการตัวสุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทยไปร่วมทัพโดยไม่เกี่ยงว่าจะมีค่าตัวเท่าไหร่โดยล่าสุดนะครับสุภโชคสารชาติตอบกลับประเด็นร้อนแล้วที่ฮานอย เอฟ ซี ต้องการตัวเขา โดยสื่อเวียดนามนะครับอย่าง เอฟ พี ที Play Pro สัมภาษณ์สุภโชคสารชาติถึงประเด็นของผลงานทัพช้างศึกทีมชาติไทยในศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม โดยมีคำถามสำคัญนะฮะเมื่อสื่อเวียดนามถามถึงความเป็นไปได้ไหมในการย้ายมาร่วมทีมกับโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตกุนซือทีมชาติไทยในวีลีกของเวียดนาม ซึ่งสุภโชคได้ตอบกลับไปว่าผมคิดว่าวีลีกค่อนข้างดีนะครับและมีโค้ชเกียรติศักดิ์เสนาเมืองเป็นโค้ชที่นี่อย่างไรก็ตามผมยังไม่สามารถพูดอะไรได้มันเป็นเรื่องของอนาคต โดยจากประโยชน์ดังกล่าวนะฮะก็เป็นข่าวใหญ่ที่เวียดนามเลยว่าสุภโชคเปิดโอกาสย้ายมาเล่นในศึกวีลีกในอนาคต ประกอบกับก่อนหน้านี้โค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองก็ได้มีการเปิดเผยกับสื่อของเวียดนามว่าเตรียมที่มีการดึงตัวนักเตะระดับท็อปทีมชาติไทยมาเข้าร่วมการแข่งขันในศึกวีลีกกับทีมฮานอย เอฟ ซี ซึ่งชนิดที่ว่าพร้อมทุ่มค่าเหนื่อยให้กับสุภโชคไม่อั้นอีกด้วยนะครับ ก็เป็นข่าวที่ ชงเองกินเองนะครับเขาสุภโชคเนี่ยคือตอบแบบคือผู้ดีนะฮะ คือตอบแบบถนอมน้ำใจนะครับผมรู้เลยนะครับเพราะประโยคที่ตอบนะบอกว่าผมคิดว่าวีลีกค่อนข้างดีนะและมีโค้ชเกียรติศักดิ์เป็นคนที่นี่ด้วยอย่างไรก็ตามผมยังไม่สามารถพูดอะไรได้มันเป็นเรื่องของอนาคตนะฮะแต่สื่อของเวียดนามเนี่ยก็เล่นใหญ่เลยนะฮะบอกว่า สุภโชคเปิดโอกาสโอ้เจ้าก็เฮ็ดไปทุกที ก็ไม่น่าจะมาหรอกครับท่านผู้ชมเพราะว่าสุภโชคเนี่ยอายุยังน้อยอยู่นะครับยี่สิบห้าปีย่างยี่สิบหกนะครับยังสามารถเล่นในระดับท็อปเนี่ยได้หลายปีเลยนะครับยังต่ำนี่ ถึงอายุสามสิบนู่นแหละนะครับเขาต้องลุยลีก ถ้าหากจะเป็นขั้นต่อไปก็คงจะเป็นลีกยุโรปหรือว่าลีกในเอเชียนี่แหละไม่ญี่ปุ่นเกาหลีใต้หรือว่าไปพวกตะวันออกกลางไปเลยนะครับจะไม่มาต่ำกว่านี้แล้วนะครับแต่ถ้ามาต่ำกว่านี้จะไปวีลีกหรือว่าไทยลีกเนี่ยก็คืออายุต้องมากขึ้นนะครับอันนี้น่าจะไม่มาบรรจบกันนะจ๊ะสำหรับฮานอย เอฟ ซี นะฟังไว้นะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่หกกุมภาพันธ์นะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับช่องเล็กๆช่องนี้นะฮะเรามาร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ในการรับข่าวสารข่าวฟุตบอลไทยนะครับทั้งเช้าทั้งเย็นกับแอดมินนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ